หมู่บ้านปีศาจ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าอันตรายที่สุด คุณไม่มีทางเลือกแล้ว ผมในตอนนั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วเช่นกัน ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ ถ้าคุณเป็นอย่างที่ผมเป็น คุณอยู่จุดที่คุณไม่มีทางหนี จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ คือพึ่งสัญชาตญาณตัวเอง <laughs> งานนี้ เราจะได้รู้กันครับ ว่า เจจะรอดจากเรื่องนี้ไปได้ยังไง และอะไรที่รอเราอยู่บ้าง เชิญชมครับ หมู่บ้านปีศาจ แม่งเหมือนความสวยไม่มีวันหมดอายุอะมาเรื่อยๆมึงก็ยังอุตส่าห์ขี่มอไซค์ให้กูนั่ง ไอ้ห่า กูงงจริงนะ ชาติที่แล้วกูทำกรรมอะไรกับพวกมึงวะ มึงถึงได้จองล้างจองผลาญกูขนาดนี้นะเฮ้ย ป๊าด กูยังไม่ทันขาดคำ ไอ้ห่าดักหน้าเฉย โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลัง วันนี้กูคงไม่รอดแล้วล่ะ เอ้ย แม่งบวกกันเองเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาแจ๋วเลยเว้ยเฮ้ย วิ่งดีล้ออะไรอ่ะ
รายงานข่าวใหญ่นะครับ เรื่องเล่าที่ทำให้ชาวบ้านฝั่งธนต้องขวัญผวานะครับเมื่อมีคนพบซากหมูซากหมาซากไก่ซากอะไรจำนวนมากเลยนะครับที่เสียชีวิตลงสภาพฉีกขาดเหมือนถูกกินแบบสดๆเลยครับทางตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผีปอบครับผม ที่เคยออกอาละวาดเมื่อหลายปีก่อนไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องนี้จะมีขึ้นจริงๆ
เอาไงต่อดีอะพี่
กูว่าหนีไม่ได้แล้ววะ กูว่าต้องสู้ กูจะสู้แม่ง
เออ คืนนี้พี่ว่างไหม
วัดเจริญในเมืองมึงไม่ไปนะ มึงต้องพามาแบบนี้ซะด้วยนะ ไอ้ห่า
พระเก่งๆอ่ะ เขาก็อยู่ในวัดป่าแบบนี้แหละพี่
แล้วไหนวะ พระที่มึงบอกว่าเก่งนักเก่งหนา
<laughs> มากลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน มีธุระอะไรกันหรือโยม
สวัสดีครับ หลวงพี่ตะใช่ไหมครับ
จ่า คุณเข้าไปดูซิ
ไม่เข้าไปด้วยกันเหรอครับ
อือหือ กลิ่นเนี่ยชัดเลยมีคดีแน่ๆใช่ไหมจ่า
อ๋อ ตอนลงรถผมพลาดเหยียบขี้ครับ เฮ้ย เหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นครับ
จะปราบผีปอบ เราต้องรู้ที่มาของมัน ชื่อของมันสำคัญกับการทำพิธี
เอ้า แล้วจะเอาชื่อมันมาจากไหนล่ะนี่
ในระหว่างที่อาตมาทำพิธี ห้ามรบกวนนะ
ในระหว่างที่ทำพิธีอยู่นั้น ผมกับโอก็ได้เตรียมข้าวของที่สำคัญสำคัญตามที่พระตะได้บอกไว้ ทุกอย่างพร้อมครบถ้วนกระบวนความ ถึงเวลาที่พวกเราจะออกไปลุยกับมันละ
ชิบหายแล้วครับ สารวัตร
หลวงพ่อ ช่วยลูกด้วย
ยายดวง หยุดสร้างเวรสร้างกรรมซะเถอะ
หลวงพี่พร้อมแล้วครับ
เชฟคาถาหลวงพี่ของจริงว่ะ
เดี๋ยวนี่กูได้มึงนะ เจ็บปวด
อ่ะอีปอบขันเนี่ยเพื่อมึงเลย แดกซะให้ชุ่ม
ไปสู่สุคติเถอะนะ โยมยาย
ถ้าชื่นชอบพวกเรา Scene Zero นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับ แล้วพบกันครับ